สวัสดีครับ เก่งราชครู มาพร้อมกับรถคันสวย เครื่องยนต์ดีเซลที่ท่านทุกคนถวิลหา CLS 300D AMG Premium ปี 2020 สุดประหยัดไม่จุกจิก ด้วยเครื่องยนต์ดีเซล 4 สูบ ขนาด 2.0 ลิตร 245 แรงม้า ออปชั่นครบ จัดเต็ม ชุดแต่ง AMG รอบคัน พร้อมล้อแม็ก AMG พวงมาลัย และเบาะหนังนัปป้าทั้งคัน เครื่องเสียงเบอร์เมสเตอร์ กล้อง 360 องศา และพิเศษกว่าใคร แร็ปเปลี่ยนสีเป็นสี Classic Grey ในราคาเพียง 3,350,000 บาท ดาวน์เพียง 150,000 บาทเท่านั้น สนใจติดต่อเก่งราชครู โทร 0816133871 ครับ